อ่ะ เอ คนแรก เดี๋ยวถ้าครูเรียกชื่อใคร ช่วยขึ้นมาเป็นหัวหน้าห้องหน่อยนะคะ ห้องแรกนะคะของเราจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก สัจจังค่ะ อนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด ห้องแรก สัจจังอยู่ไหนลูก แอบมาแล้ว มาเลย สัจจังอ่ะนะคะ อนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด ยืนรอก่อนเลยรอเพื่อน แปลว่า แปลว่าคนต่อไปน่าจะเดาไม่ยากไหมคะ ห้องต่อมา วิวค่ะ ขอเชิญวิวนะคะ อนุบาลห้องที่สองนะคะ น้องวิว มาแบบงงๆเลยค่ะ หน้าตางงมาก
แล้วเอารูปเก่ามาเนี่ยนะครู
อ๋อค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร รูป รูปเก่ามันจะตามหลอนหนูไปตลอด อ่ะ วิว เห็น เห็นตัวสูงๆอย่างนี้แต่ว่าเนาะเป็นอนุบาลอยู่ เป็นหนูน้อยใช่ไหมคะ เป็นหนูน้อย โอเค อ่ะ คนที่สามเป็นใครดีคะ คนนี้เขาติดเซมวันนี้ด้วยนะ อ่ะ ขอเชิญมิ้วบนเวทีหน่อยค่ะ อนุบาลห้องนี้นะคะ มิ้วค่ะ มิ้ว มิ้ว อ่า อุ้มมาเลย อุ้มมาเลย <laughs> อุ้มมาเลยค่ะ น่ารักเนาะ <laughs> อุ้มมาจริงๆด้วยค่ะ อ่า คนสุดท้ายห้องนี้ วันนี้เขาเพิ่งได้ขึ้นเวทีใหญ่เป็นครั้งแรก โมเน่ค่ะ มาเลย นี่ อนุบาลตัวจริง <laughs> ตายแล้ว หัวหน้ากีฬาสีปีนี้เรา น่าสนุกมาก ปวดหัวเลยเหรอคะ น่ารัก อ่ะ หนูยืนเรียงกันลูก เรียงกัน เรียงกัน อ่ะ ตรงกลาง
หนูให้น้องวิวเขาถอดรองเท้าก่อนได้ไหมคะ
ทำไม <laughs> ไม่เป็นไร เอา นั่นเป็นน้องหนูเหรอลูกวิวเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะ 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 ยืนด้วยกันไม่เป็นไรลูก ไม่ต้องถอด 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 อ่ะ เป็นยังไงคะ ดูหัวหน้าห้องของเราปีนี้ เลือก เลือกทีมที่จะเชียร์กันหรือยัง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า แต่ละ แต่ละทีมของเรา เอ้ยแต่ละหัวหน้าห้องของเราเนี่ยจะอยู่ห้องสีอะไร เอาล่ะ นี่มาแล้วให้จับ เดี๋ยวก่อนจับไว้แล้วเดี๋ยวแกะพร้อมกันโอเคไหม หยิบพร้อมกันอ่ะหยิบพร้อมกันเอา หนึ่งสองสาม มีการแย่งเล็กน้อยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ่าแกะพร้อมกันเลยลูก แกะเลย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 แต่อย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดแกะแกะไปก่อน แล้วเดี๋ยวให้ชูมาข้างหน้าเลยแล้วกันว่าเป็นสีอะไรจะได้รู้ เดี๋ยวครูถามก่อนชอบสีอะไรคะ ชอบสีน้ำเงิน ชอบสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
ชอบสีเหลือง
สีชมพูค่ะ
ชอบสีชมพู
สีฟ้าค่ะ
อ่าสีน้ำเงินกับสีฟ้าแย่งกันแล้วนะคะ อ่ะมาดูกันแกะเสร็จยังคะวิว ช้าสุดเลยอ่ะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวทุกคนหันป้ายออกมาด้านหน้านะจะได้รู้ทุกคนจะได้รู้พร้อมกัน เอานะคะ หนึ่งสองสาม โอ้ สีอะไรไหนดูซิดูซิอ่านซิอ่านซิ อ่ะแต่ละสีนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกสีอะไรคะได้สีอะไร
สีน้ำฟ้าค่ะ
สีน้ำฟ้าค่ะสีน้ำฟ้านะคะ สัญลักษณ์ของทีมสีฟ้านะคะจะเป็น hummingbird นะคะนี่นก hummingbird อ่ะ สีอะไรนะคะ
สีเขียวค่ะ
เพราะหนูหัวเขียวมากเลยวันนี้ อ่ะ สัญลักษณ์ประจำสีนี้นะคะคือเต่าเขียว น่ารักสีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงใกล้เคียงกับสีชมพูนะสัญลักษณ์คือมดแดงนี่แฝงต้นมะม่วงสีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
หนูสูงจริงๆนะลูก สีส้มสัญลักษณ์ของสีส้มคือหนูแฮมสเตอร์นะคะอ่า นี่เรียก ถือป้ายไว้ถือป้ายไว้โอเค อ่ะยืนให้ตรงยืนให้ตรงสีโอเค ทีนี้ ในในงานกีฬาสีปีนี้นะคะ เราก็จะมี ซี จี เอ็ม ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจับฉลากนะคะว่าแต่ละทีมจะมีลูกทีมเป็นใครกันบ้างอ่า เอาละค่ะขอเชิญกล่องหันษา อนุบาล อนุบาลหนูน้อยสี่สิบแปดเอ๊ะครูจะวางไว้ตรงนี้ดีไหมนะเพราะมันหนัก
ครูน้องน้องมิวอาจจะหยิบไม่ถึงอ่ะ
อุ๊ย
ถึงไหมคะมิว
ได้ค่ะ
ถ้าไม่ถึงครูจะทำแบบนี้ให้ <laughs> โอเคอ่ะเราจะหยิบทีละคนเลยเนาะ เริ่มจาก ใครก่อนดี อ่ะสัจจังมาจับก่อน
ไม่น่ามองตาครูเลย
สมาชิกคนแรกของหนูคือ อ่ะหนูวางไมค์ไว้เลยเออจับจับแล้วก็เปิดชื่อ เดี๋ยวไล่ไปทีละคนนะแล้วก็ เปิดเลยค่ะอ่ะมีคนมาเปิดให้ไหมคะ
ยาหยีค่ะ
โอ
ยายีนะคะอ้าวคน้ต่อมามาจับเลย อ่ะนิ้วจับเลย ต้องวางป้าย อ่ะคนนึงแกะให้พี่เขาแกะให้ก็ได้ลูกอ่ะ อ๋อเร็ว
อุ๊ย
ทำไมทำไมต้องหุย
อุ๊ยดีใจอ่ะ ให้คุณเป็นดีกว่าใคร
อ่ะ พี่เอิญนะคะ
พี่เอิญใช่
ทำไมคะไม่อ๋อดีใจโอเคคุณตกใจว่าอะไร
ใช่
โอเคอ่ะเอิญ คนต่อมา หนูวางไมค์ไว้ก็ได้ลูกไม่เป็นไรไมค์มันใช้ไม่ได้ เลย เอา <laughs> อยากได้อยากได้ อะ ต้องจับอีกหลายคนลูกไม่เป็นไรจับไปเลย โอ้โหช่วยกันเชียร์เลยเจนนิดไหม แบมบู ค่ะ แบมบูอยู่ทีมสีส้มนะคะมาเลยมาแน่มา ใช่ เขาคัดคนคัดส่วนสูงใช่ไหมลูก มาซัดจังมาเตรียมเลย อ่านชื่อเลย
พี่เจ้าเข็ม
พี่เจ้าเข็มนะคะ
เย่
อยู่ทีมเดียวกับโมเน่นะคะสีฟ้ามา ซัดจัง
พี่มินมินค่ะ
พี่มินมินอยู่สีแดงนะคะ อ้าว
อุ้ย
อีฟนะคะอยู่สีเขียวค่ะ
พี่
วางเลย เปิดเลย
ตื่นเต้นอะ
ไม้ค่ะ อยู่ทีมสีส้มนะคะไม้ ค่าส่วนสูงมากเลยเนอะ <laughs> สจังดูเจ็บแค้นเลยลูก อ๋ออยากได้พี่ไม้
พี่คามินค่ะ
พี่ขมิ้นค่ะ สจังจับเลย วางป้ายไว้ก่อนก็ได้ไหมจะได้จับได้ยังไง น้องเฟรมค่ะเฟรม อยู่สีแดงนะคะเฟรม มิวอยากได้ใครคะ
พี่ฟอค่ะ
โอ้ย ฟีฟ่าค่ะ อยู่สีเขียวนะคะฟีฟ่า สูงแน่ๆเลย มายูค่ะอยู่สีส้มนะคะ สูงทุกคนค่ะ
พี่มิวแย่งหนู
ถ้าวิวจับนี่สูงทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดู
พี่มิวแย่งพี่มายูหนู
เอาทิ้งป้ายนะคะ
พี่พาขวัญค่ะ
พี่พาขวัญนะคะ อยู่สีบูรู อ๋อพีคค่ะพีคอยู่สีแดงนะคะ อ่าสีเขียว ตึ๊ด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 แพนด้าค่ะแพนด้าอยู่สีเขียวนะคะวิวมา วิวสูงใช่ไหมเนี่ย จับเลยจับเลย โมเน่มาเตรียมเลยลูก นายค่ะ นายอยู่สีส้มนะคะ มา อ้าวต่อมา โมเน่ สีอะไร ใครใครคะใครคะ
พี่ละตา
ตัวเล็กเหมือนกันนะคะละตา มาแล้ว แพนเค้กนะคะอยู่สีแดง อ๋อพี่โมบายค่ะดีใจดีใจมากมิวดีใจ โมบายอยู่สีเขียวนะลูก วิว ดีใจใหญ่เลย มิวนิกค่ะ อันนี้ส่วนสูงไม่ผ่านนะลูก มิวนิก
โอ้
มิวนิกอยู่สีส้มค่ะ อ่ะมาต่อเลย
พี่โยเกิร์ตค่ะ
พี่โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตอยู่สีฟ้านะคะ ข้าวฟ่างอยู่สีแดงค่ะ พิมพ์ค่ะ เหมือน สีเขียวนะคะพิมพ์ วิว โมเน่มาจับเลยค่ะ
พิมพ์
พิมพ์ พิมพ์ บี เอ็น เค บี เอ็น เค มิโอริค่ะ
อ่า
มิโอรินะคะ อยู่สีส้ม
หนูได้พี่ปันเอ้
โอ้ หนูได้พี่ปันดีใจดีใจ
ย
พี่ปันอยู่สีเขียวโอ้ยสีฟ้า สีฟ้า sorry อุ้ย พี่เจ
โอ้
พี่ชอบมาก
กรีดอยู่คนเดียว พี่เชอค่ะ พี่เชอไปอยู่สีแดง อ่ะ อ่านให้เปียมค่ะ เปียมนะคะ อยู่สีเขียว จ๋าค่ะ อยู่สีส้ม จับกันด้วยความสนุกสนาน
พี่ปาเอย่า
ปาย่านะคะ สีฟ้านะคะปาย่า ใครคะ
ครูหนูได้คนสูงแล้ว
ดีใจด้วยลูก
พี่น้ำใส
เย้ พี่น้ำใส ดีใจด้วยนะคะ น้ำใสอยู่สีแดงนะคะ
โอ้
ฮูปค่ะ ฮูปอยู่สีเขียวนะคะ พี่แก้วค่ะ พี่แก้วอยู่สีส้มนะคะ หนูไม่รัดไม่วัดส่วนสูงแล้วใช่ไหมลูก <laughs> ไม่ทัน
พี่เจ น
พี่เจน โอ้ พี่เจนอยู่สีฟ้านะคะ ใครเอ่ย อ่ะจับแล้ว
ก็คือ อ่ะ อยู่ด้วยกันก็ได้ นิกกี้ค่ะ
โอ้
อ่า นิกกี้นะคะ อยู่สีแดงค่ะ อ่าก่อนค่ะ ก่อนอยู่สีเขียวนะคะ สูงไหมลูก วีค่ะ วีอยู่สีส้มนะคะ
พี่เป้ค่ะ พี่ปูเป้
พี่ปูเป้ค่ะ อยู่สีฟ้า ใครบ้างแล้วเนี่ยงงละอ่ะ ของหนูก่อน อืม
พี่ผักขมค่ะ
พี่ผักขมนะคะอยู่สีแดง เกรซค่ะ อยู่สีเขียว มิวสิกค่ะ มิวสิกอยู่สีส้มนะคะ เราเริ่มเห็นแล้วไหมคะว่าใครจะชนะ ใครนะ
พี่นิวค่ะ พี่นิว
พี่นิว พี่นิวอยู่สีฟ้านะคะ อ่ะสัจจังว่าไงอุ้ยโอ้พัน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 
คุณเบบี้เพนกิน
พี่ไข่มุกค่ะ อยู่สีแดงนะคะ พี่เข่งค่ะ พี่เข่งอยู่สีเขียว สูงไหมสูงไหม จีจี้รุ่นสามนะคะจีจี้จีจี้
พี่ป๊อปเปอร์ค่ะ
พี่ป๊อปเปอร์ค่ะอยู่สีฟ้านะคะอ่ะต่อมา
น้องแพมค่ะ
แพมแพมนะคะอยู่สีแดง ตึกตักตึกตักเอิร์ธค่ะ เอิร์ธนะคะอยู่สีเขียวใช่ใช่ใช่
พี่จิ๊บค่ะ
พี่จิ๊บค่ะอยู่สีส้ม ยังไงคะเป็นลมเลย
หนู proud to present มากค่ะ
ใครคะ
พี่เจนิสค่ะ
ว้า วพี่เจนนิสอยู่สีฟ้านะคะไปแล้ว
โมเน่ โมเน่เราต้องมีเรื่องกันแล้วเหรอโมเน่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิวดูดูหาเรื่องได้มากตัวไซส์ต่างกันเลย อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่ะลูกใจเย็น อ่ะใคร
พี่ฝ้ายค่ะ
พี่ฟ้าอยู่สีแดงค่ะ อ่ะใครลูกอ่ะตีลังกาฟอนด์ ฟอนด์ค่ะอยู่สีเขียว <laughs> ร้องไห้ทำไม ฟอนต์ไปแล้ว <laughs> อ่าวิวใครคะ
พี่เนยค่ะ
พี่ดาอยู่สีส้มค่ะ ว้าว
ได้ JANKEN Queen ค่ะ พี่จีจี้
ว้าวจีจี้นะคะ จีจี้อยู่สีฟ้านะคะ อ่ะต่อมาสีแดง
น้องมีนคะ
น้องม่ีน ออนค่ะอยู่สีเขียว พี่ตาหวานนะคะอยู่สีส้ม
ตาหวาน
โอ้โห โอ้โห
พี่เคสค่ะ
อ่ะสองฉลากสุดท้ายอันนี้ใครเอ่ย เคสอยู่สีอ่าสีฟ้านะคะโอเคอ่ะสองฉลากสุดท้ายนี่คือ
ฟ้าค่ะ
บี เอ็น เค หมดแล้วเนาะ อ่ะ ใครคะสีแดง มองหน้ามองหน้า
อยู่ไหนนะ
หาตัวสิ หานานแล้วลูก
เธอไม่มองหน้าฉันนะสตางค์
สตางค์นะคะอยู่สีแดงเอามา ตีลังกาอีกแล้วนะคะ น้ำหนึ่งอยู่สีเขียวอ่ะ อันนี้เป็น ซี จี เอ็ม แล้วนะคะ มาดูนะคะ วันนี้มาจับเลย
เจด้าค่ะ น้องเจด้า
เจด้านะคะอยู่สีส้มค่ะ
พี่นีน่าค่ะ
พี่นีน่านะคะอยู่สีฟ้านะคะ สีแดง
น้องปิงค่ะ
น้องปิงนะคะ แองเจิลนะคะอยู่สีเขียวค่ะ ใครคะวิว
น้องเจเจค่ะ น้องเจเจ
เจเจค่ะอยู่สีส้มนะคะ
พี่ลาตินค่ะ
ลาตินค่ะอยู่สีฟ้านะคะ ใครคะสีแดง
น้องปีโป้ค่ะ
ปีโป้อยู่สีแดงค่ะ มาสีเขียวใครคะ คันนิ้งค่ะสีเขียว วิวคะสี วิวอะไรลูก นีนี่
นีนี่ค่ะ
นีนี่นะคะส่วนสูงอีกแล้วนะคะอยู่สีส้มค่ะ
กัปตันพี่ออมค่ะ
พี่ออมอยู่สีฟ้านะคะ สีแดงคือ
พี่ฟอร์จูนค่ะ
พี่ฟอร์จูนอยู่สีแดงค่ะ สีเขียวใครนะ พี่มีนนะคะอยู่สีเขียว
น้องพันธุ์ค่ะ
พันค่ะอยู่สีส้มนะคะ อ่ะสองคนนี้เป็นไรคะอยากได้น้องพัน
พี่ลินนะค่ะ
อ๋อพี่ลีนานะคะอยู่สีฟ้าโอ้
ไปหมดแล้ว
ข้างล่างนี้ตบมือกันใหญ่ สจังสีแดงใครคะ
นิชาค่ะ
นิชาค่ะอยู่สีแดง พิมพ์อยู่สีเขียวนะคะ สีส้มใครคะ
เอ่อพี่ไข่หวานค่ะ
พี่ไข่หวานนะคะอยู่สีส้มค่ะ
พี่ฟ้าใสค่ะ
พี่ฟ้าใสอยู่สีฟ้า สีแดง
น้องปาริมาค่ะ
ปาริมะค่ะอยู่สีแดง แชมพูค่ะแต่อยู่สีเขียว แชมพูอยู่สีเขียวนะคะ อ่ะดีใจมากเลยเอาวิวก่อนวิวก่อน
เอ่อเหมย
เหมยค่ะอยู่สีส้มนะคะอ่ะเห็นท่าทางดีใจใครคะ
พี่มามิง
มามิงค่ะอยู่สีฟ้านะคะ
และคนสุดท้าย
คนสุดท้ายของแต่ละสี
อยู่ไหนอยู่ฝั่งไหนนะ
มา ครบแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ฝั่งไหนนะ
สีแดงสีแดงใครคะ
สิตาค่ะ
สีใต้อยู่สีแดงค่ะ เคียร่าค่ะอยู่สีเขียวอ่าสมาชิกครบแล้ว เป็นยังไงบ้างคะดูจากสมาชิกแล้วสีไหนชนะดีคะ ก็ นะคะก็เดี๋ยวฝากเชียร์กันด้วยกีฬาสีปีนี้เรามีกีฬาหลากหลาย น่าตื่นเต้นแล้วก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นด้วยครูว่าน่าจะสนุกขึ้นมากๆเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันเหมือนวันนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับวันนี้ น่าจะโอเคแล้วนะคะอะอยากอยากจะพูดอะไรหน่อยไหมคะสำหรับหัวหน้าสีอ่ะครูให้ให้ฝากให้ฝาก ฝากสำหรับหัวหน้าสีอ่ะทีมสีฟ้าก่อน
เออ เอ๊ <laughs> ตอนแรกที่เขาประกาศหนูนึกว่าไม่ใช่หนู หนูนึกว่าเป็นพี่นิกกี้เพราะว่าถามว่าให้รุ่นสามแบบว่าเพิ่งเข้ามาเป็นอาจจะเซอร์ไพรส์ไปแต่ก็เซอร์ไพรส์ไปจริงๆด้วย <laughs> ก็จะทำหน้าที่หัวหน้าห้องให้ดีที่สุดค่ะ
เย้ อ่ะต่อมา หัวหน้าหัวหน้าห้องที่สูงที่สุด
ค่ะก็ดูจากสมาชิกแล้วนะคะ ก็ ใครจะชนะได้นอกจากสีส้มค่ะ
โอ้ ขิงเลยขิงเลย
ค่ะ ก็
ก็ยังไงคะ
ค่อยว่ากันค่ะ
โอเคค่ะ
รอดูนะคะผม ชนะอยู่แล้ว
โอเคอ่ะ
ก็จะเอาชัยชนะมาให้สีเขียวให้ได้ค่ะ
ค่ะ
ตัวเล็ก อ่ะสีแดง
ก็ ฝากอะไรดีอะเอ่อก็
เป็นเป็นเจ้ในหมู่อนุบาลเนาะเราอะ
โอ้โห เจ๊เลยเหรอ
อ่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สีแดงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้ โอเคสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานกันมาก ๆ แล้วนะคะครูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ แฟนคลับทุกคนทุกกำลังใจ ทุกการทำบุญที่ส่งมาให้ member ของเรานะคะ <laughs> ก็นะคะจาก JANKEN นะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่ที่บ้านนะคะ ทางผ่านทาง เอ เอส Play นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคน ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัย แล้วก็ไปกับความสุขสนานในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ